ยิ้มน่ารักที่สุดเลยป้าบอกอุ้ยขอบพระคุณนะคะ งั้นป้าต้องยิ้มบ่อยๆแล้วใช่ปะ ใช่ไหม ก็ไม่นะแค่ อันนี้เฉยๆ แต่ดูบางครั้งมันก็จะสว่างบางครั้งมันก็มืดอะ เฮ้ยหรือว่ามันต้องเอามือมาอย่างเงี้ยมันเห็นเหมือนสว่างขึ้นอะ ใช่ไหม อันนี้เหมือนมันมืดอะ ต้องเอามือไว้อย่างนี้ เป็นคนใต้หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ป้านวลสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ อยู่จังหวัดอะไรตอนนี้อยู่เชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ ยิ้มแบบนี้แหละคนเจ้าชู้เอ้ยว่าไป ขอบคุณใจส้มนะคะ ไม่ได้เจ้าชู้เลย <laughs> หน้าตาอย่างนี้เจ้าชู้ไม่เป็น มีแฟนแล้วรักเดียวใจเดียว แค่คุยหลายคนเฉยๆ <laughs> หยอกหยอก <sighs> สวัสดีนะคะ ป้านวลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวสักประมาณ5 ทุ่ม จะลงแล้วนะวันนี้มาไม่นาน สาวไทยใหญ่ป้าครับใช่แล้ว ไม่อยากเรียกป้าเลยมันจะแก่เกินไปไม่เป็นไรค่ะยินดีให้เรียก ผ้าคลุมสวยๆไปไหน ครับชอบผ้าคลุมเหรอ ผ้าคลุมเราอยู่ไหนอ่ะ อืม น่าจะอยู่บนราวตากผ้าวันนี้ไม่ได้เอามาด้วยเลย วันนี้ไม่ได้เอามา <laughs> ใส่ทุกวันทุกวันทุกครั้งที่มาไลฟ์เดี๋ยวกลัวว่าเขาจะเบื่อ ใช่ไหม น่ารักขนาดเลยอะ เริ่มง่วงนอนแล้วนะเนี่ย เดี๋ยววันนี้สัก5 ทุ่มก็จะลงแล้ว ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้จะไปแม่ฮ่องสอน พรุ่งนี้จะไปทำธุระที่แม่ฮ่องสอนนะคะ แต่ไม่ได้ไปถึงในตัวเมืองนะ จะไปแถวอำเภอปางมะผ้า จะไปทำธุระดูยังไงก็ไม่เบื่อขอบคุณนะคะ เชียงใหม่อยู่ร้านอะไร ร้านอาหารเกาหลีค่ะ ร้านอาหารเกาหลีโอ้ยขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ เวลาแห่งความสุขเหลือแค่15 นาทีใช่ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นจะเดินออกเดินทางตั้งแต่ประมาณ ตี 4กว่านี่แหละ ตี 4ก็ล้อน่าจะหมุนแล้วแหละตี 4กว่าเนี่ย ตี 4ตี 5 6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง ประมาณ9 โมงกว่านะน่าจะถึงประมาณน่าจะถึงอำเภออะ เจอกันแยกไปครับ <laughs> จะไปส่งเหรอ ทำไมอ่ะจะรอไปส่ง พรุ่งนี้คนน่าจะเยอะอยู่นะทางผ่านเส้นนั้นนะ เพราะว่ามันถึงคิว หมู่บ้านเราไงแบบเขาน่าจะกลับกันเยอะอยู่ประมาณ200กว่าคนอยู่มั้งเห็นในที่เขา แจ้งมา ติดตาม อยู่จากคนงามขอบคุณนะคะ ไฟมันตกอีกแล้วอ่ะทุกคน มันก็จะมืดๆหน่อย ขอผ้าห่มหน่อยครับผมหนาว เปล่าว่าไงคะ พูดชัดมากเลยไม่มีสำเนียงไทยใหญ่เลยจริงเหรอ น่าจะเป็นเพราะว่า ได้เรียนหนังสือมั้งเข้ามาเรียนหนัง เข้ามา ไทยตั้งแต่อายุประมาณ5 ขวบ6 ขวบงี้เปล่า อืม ผมจะไปเมืองแปงครับอ๋อ เราก็อยากไปเราอยากไปเที่ยวที่ หมู่บ้าน อะไรอะ หมู่บ้านสันติชนเหรอ อยากไปแต่ว่า พูดเหนือเป็นเป้าครับไม่ค่อยได้ค่ะไม่ค่อยได้ เหนือนี่ไม่ค่อยถนัดนะ แต่ว่าก็ฟังรู้เรื่องอยู่ <laughs> ฟังรู้เรื่องอยู่แต่ถ้าให้พูดอะไม่ค่อยได้ได้นิดหน่อย ได้นิดน้อยนิดหน่อย